สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมทีวีจอแก้ว 29 นิ้ว LG อาการภาพหดสี่ด้านครับ เดี๋ยวมาดูภาพกันเลยครับ อาการนี้ภาพหดสี่ด้าน รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ก็จะเป็น vertical เสีย เป็นยกขาด ส่วนใหญ่ก็จะขาด ขดลวดยกด้านล่างครับ ถ้าหากว่า ขดลวดยังไม่ขาด ขดลวดเป็นสนิมทองแดง ก็จะมีอาการมีเส้นแนวนอนรบกวนครับ เส้นหนาบ้างบางบ้าง เป็นให้หายครับ เพราะว่าขดลวดทองแดง เป็นสนิมทองแดงเกือบขาด แต่ยังไม่ขาดนะครับ ก็จะมีโอม เป็นให้หาย ทำให้เกิดอาการ มีเส้นแนวนอนรบกวน ภาคเวอร์เป็นการสแกนแนวตั้งครับ แต่ว่าจะแสดงผล ให้เห็นเป็นเส้นแนวนอนครับ ต้องถอด เวอร์โยกออกมา เพื่อ รื้อแล้วก็ทำการพันใหม่ วิธีการพันก็ ต้องนับรอบให้เหมือนเดิมครับ เป็นเบอร์ SC29701B 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 3 4 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 25 26 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 4 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 8 9 20 21 ผมสั่งลวดทองแดงมาจากร้านค้าออนไลน์ชื่อดังครับ เป็นเบอร์ 27 วัดจาก เวอร์เนีย วัดได้ 0.042 มิลครับ ถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่เป็น แบบ นี่เป็นแบบที่ผมจดเอาไว้ครับ จะนับรอบตั้งแต่ นอกสุด มาถึงในสุด ซ้ายขวา เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ mark ขอบไว้ นี้เลยครับ เพื่อให้แม่นยำ เดี๋ยววัดไว้หน่อย 2.5 ตรงนี้ 2.5 เหมือนกันครับ ประมาณ 2.5 2.5 เริ่มจากในสุด ตรงนี้ครับ37 รอบ เริ่มจากฝั่งนี้37 รอบ ก็จะเป็นอย่างนี้ เริ่มต้นตรงนี้ 1 2 3 4 5 2 4 5 6 37 37 รอบสุดท้ายก็วนมานี่ครับ วนมาเริ่มต้นใหม่ วนข้ามฟากครับวนเพื่อข้ามฟากมาฝั่งนี้ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ center ไม่นับ ข้ามมา ฝั่งขวา อย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็1เสร็จแล้วก็ ติ๊กไว้ ตอนนี้ขดที่2นะครับ ตัวนี้ขดล่างนะครับ เราข้ามมาตรงนี้36รอบ2 3 4 5 6 7 8 9 9 20 21 22 23 24 5 6 7 8 9 30 1 2 3 4 3 5รอบที่36 36ก็ข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามมาเริ่มต้นใหม่ เสร็จแล้วก็วน ลงมาด้านล่างตรงนี้ไม่นับ นับใหม่ฝั่งนี้ 1 2 3 ปกติคอยยกล่างจะเสียครับ แต่ว่าไหนๆผมพันแล้ว ผมก็เลยพันทั้งสองคอยเลยครับ จะได้พันทีเดียวจบ ดูว่าจะได้ผลไหม ก็จะมี ตัวล็อกครับ ก็จะต่อ ขดลวด ก็จะต่อ ขนานกันครับ เราใส่โยกแล้ว เดี๋ยวมาลองเครื่องครับ ก็มาดูภาพ ได้เลยครับ ก็อาจจะต้องปรับเวอร์เนียกับ เวอร์แอม ช่วยอีกหน่อยครับ เพราะว่า เราพันด้วยมือ อาจจะไม่แม่นยำมากครับ ซ่อมเสร็จก็มาลองเครื่องครับ ก็ใช้ได้ครับ สรุปอาการเสีย ภาพหดทั้ง4ด้านรูปสี่เหลี่ยมคางหมู สาเหตุมาจาก เวอร์โยกขาดครับ พันขดลวดเวอร์โยกใหม่ ก็ใช้ได้ครับ ครับขอบคุณครับที่รับชม